สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ Tara Isuzu อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผมและวันนี้ครับผมเดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับผมตัวรถ Isuzu FR ตัว 210 ที่มีเฉพาะหัวเก๋งและแชสซีครับผมที่ออกจากโรงงานเกตเวย์จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมลูกค้าท่านนี้นะครับผมสั่งเป็นแค่หัวเก๋งแชสซีนะครับผมในการต่อกระบะเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกอู่นะครับผมได้ตามความต้องการของลูกค้าเลยนะฮะซึ่งบริษัทธารานะครับผมก็ จัดให้ได้นะครับอันนี้สบายใจมากนะครับผมสบายใจหายห่วงเลยนะครับผมแต่วันนี้เดี๋ยวเรามาให้ดูก่อนนะครับว่าหัวเก๋งเชสซีของทาง FR 210 แรงม้าจะเป็นยังไงนะครับผมเชสซีใหญ่ขนาดไหน เกียร์เป็นยังไง ตัวชุดเฟืองท้ายใหญ่มากแค่ไหนนะครับผมมีแต่คนเลื่องลือนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าเป็นยังไงนะตอนนี้ก็อยู่ด้านขวามือของผมแล้วนะครับผมนี่นะครับผมตัว FRR 210 แรงม้าที่มีเฉพาะเป็นแค่หัวเก๋งและเชสซีเท่านั้นนะครับผมต้องบอกกันเลยว่าหัวเก๋งและเชสซีเท่านั้น ได้อะไรบ้าง อันดับแรกก็ครับผมก็คือตัวชุดหัวเก๋งของเรานะครับผมก็เป็นหัวเก๋งใหม่ๆเลยนะฮะสีขาวนะครับผมออกจากโรงงานนั่นเองครับผม บางคนสังเกตนะครับผมจะมีตัว กระจังหน้านะครับผมสำหรับกระจังหน้าเนี่ยบางคนนะครับในการแต่งเสริมเนี่ยก็สามารถที่จะนะครับผมเอาไปเปลี่ยนเป็นชุบโครเมียมได้ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับผมว่าลูกค้าท่านไหนชอบแบบไหนอย่างไรนะครับ บางคนก็แบบชอบสไตล์ original นะครับผมออกจากเกตเวย์หรือว่าออกจากศูนย์ยังไงก็ไม่แต่งอะไรก็แล้วแต่ลูกค้านะครับผมแต่ละคนความชอบไม่เหมือนกันนั่นเองครับ นี่ครับผมสวยๆเลยนะครับผมสำหรับตัวหัวเก๋งเชสซีนะ ซึ่งตัว FRR 210 แรงม้านะครับผมซึ่งสเปครถรุ่นนี้นะครับจะมีการติดตั้งตัวชุดยาง ซึ่งตัวชุดยางที่ติดมากับตัวรถ FR 210 แรงม้า ช่วงความยาว 6 เมตรครึ่งนะครับผมแล้วก็ความยาว 5 เมตรครึ่งเนี่ยจะได้สเปคยางเหมือนกันนะครับผมนั่นก็คือยางของยี่ห้อ Bridgestone นั่นเองครับผม Bridgestone นะครับผมขนาดยางคือ 825 นะครับผม R16 ซึ่งเป็นยางเรเดียนแบบมียางในนั่นเองครับผมตรงนี้นะครับข้อดีก็คือสามารถที่จะบรรทุกของนะครับผมได้นะครับผมเต็มความสามารถเลยนะครับเต็มพิกัดนั่นเองนะฮะรวมถึงนะครับผมลูกค้าท่านไหนต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับผมตัวชุดยางเป็นยาง เรเดียนแบบไม่มียางใน เราก็สามารถที่จะจัดให้ได้เลยนะครับผมอันนี้คือสบายๆนะครับผมตามความต้องการของลูกค้าได้เลยนะครับ อันนี้ก็คุยกันได้นะครับผมสบายๆนะโอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับกันต่อไปสำหรับตัวชุดเชสซีนี่นะฮะชุดเชสซีของทาง FRR 210 แรงม้าจะเป็นเชสซีนะครับผมความยาวเนี่ยยาวตั้งแต่หัวเก๋งนะ หัวเก๋งนะครับผมตรงเนี้ยนะครับผมยาวไปจนสุดตรงเนี้ยไม่มีรอยต่อนั่นเองครับผม มั่นใจได้เลยว่านะครับผมชุดแชสซีตรงนี้นะครับแข็งแกร่งทนทานแน่นอนครับ และนะฮะยังมีเนี่ยก็คือตัวติดตั้งตัวชุดเบรกลมนั่นเองครับผม อย่างที่ผมย้ำนะครับผมหลายๆคลิปเนี่ยก็คือชุดเบรกลมของทาง Isuzu เนี่ยออกจากโรงงานก็จะเป็นนะครับแป๊บ นี่เขาเรียกว่าแป๊บอลูมิเนียมนะครับผมแข็งแกร่งทนทานนะครับผมลดการฉีกแตกหักนะครับผมของทางแป๊บ เบรกลมนั่นเองทำให้การใช้งานใช้งานแบบยาวๆนั่นเองครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผมว่าจะมีอะไรได้อีกนะครับ ซึ่งตัวแบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่นะครับผมของยี่ห้อ GS แบตเตอรี่นะครับผมบางคันจะได้ของ FB ก็แล้วแต่ล็อตการผลิตไปนะครับผมตรงนี้ก็มีการติดตั้งให้แบตเตอรี่นะครับผมเป็นติดแบตเตอรี่นะครับ ลูกเล็ก ข้อดีก็คือสามารถที่จะนะฮะในการเปลี่ยนแต่ละลูกแต่ละครั้งเนี่ยค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนน้อยมากๆนะครับลดต้นทุนในการซ่อมบำรุงหรือว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับ โอเคนะครับผมและที่มีคนสอบถามกันมามากเลยนะครับผมถ้าช่วงยาวของทาง FR 210 และ 190 เนี่ยจะเป็นตัวชุด นี่เขาเรียกว่าชุด ท่อไอเสียนะครับผมและหม้อพักมีขนาดสั้นนั่นเองนะครับผมแต่ความยาว4เมตร30เนี่ย ตัวชุดไอเสียเนี่ยก็จะเป็นมีขนาดความยาวนะครับผมยาวมากกว่านี้แต่ตัวนี้ก็คือสั้นนะทำให้สามารถที่จะนะครับผมตกแต่งเพิ่มเติมอะไรก็ ทำได้ง่ายๆนั่นเองฮะก็คือรถคันนี้เป็นหัวเก๋ง-แซสซีก็จริงนะครับผมแต่จะเสริมเติมแต่งอะไรสำหรับลูกค้าก็เราจัดให้ได้นะครับคุยกันได้นะครับผมตัวไหนนะครับผมที่ใช้แล้วที่ต่อแล้ว มีประสิทธิภาพหรือว่าใช้งานได้ดีนะครับก็มีการแนะนำพูดคุยแลกเปลี่ยนนะครับผมรวมถึงนะครับผมต่อแล้วให้ถูกต้องตามกฎหมายใช้งานได้แบบยาวๆใช้งานได้แบบเต็มประสิทธิภาพนะครับในการจ่ายแต่ละบาทแต่ละสตางค์ไปตรงนี้นะครับเดี๋ยวก๊อฟ Tara Isuzu ก็คุยกันได้สบายๆนะครับมา ต่อกันนะครับผม นี่คือชุดเพลากลางนะครับชุดเพลากลาง นี่โคตรใหญ่เลยต้องบอกเลยนะฮะชุดเพลากลางนะครับผมมีนะฮะ1ท่อน2ท่อนแล้วก็3ท่อนโอ้โหชุดเพลากลางของเรานะครับมี3ท่อนด้วยกันนะครับผมมีขนาดใหญ่มากๆนะครับผมมียอยเพลากลาง1ยอยนะครับผม2นะฮะ มียอยเพลากลางถึง2ยอยด้วยกันนะครับผมทำให้รับแรงบิดนะครับผม ดีมากๆเลยนะครับตรงนี้และนะฮะสเปคเกียร์ของทาง FR 210 เนี่ยนะครับอย่างที่ผมให้ดูตรงหน้ารถตรงนี้นะครับเป็นชุดเกียร์ที่พิเศษมากๆ ซึ่งชุดเกียร์ตรงนี้นะครับผมได้บอกลูกค้าหลายๆท่านมากๆเลยนะครับผมว่าชุดเกียร์ตรงนี้เป็นชุดเกียร์ที่พิเศษมากๆเพราะว่าชุดเกียร์ชุดนี้นำมาจากตัว FVM 10 ล้อเพลาเดียว 240 แรงม้าของทาง Isuzu นะครับผมเอาชุดเกียร์ตรงนี้มาใส่ในตัว FR 210 แรงม้านั่นเองครับผมทำให้มั่นใจได้เลยว่าในการรับแรงบิดนะฮะของตัวเครื่องยนต์เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยชุดเกียร์ตรงนี้ เยี่ยมมากๆเลยนะครับผมชุดเกียร์ชุดนี้นะครับผมพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือนะครับเสื้อเกียร์ทำมาจากอลูมิเนียมครับผมแข็งแกร่งทนทาน น้ำหนักเบามากๆนะฮะสำหรับชุดเกียร์รุ่นนี้นั่นเองครับผมรหัสเกียร์นะครับบางคน ไม่รู้ไม่ทราบหรือว่าอยากเอาไปเช็คนะครับรหัสเกียร์ก็คือ MZW 6P ครับผม6เกียร์เดินหน้าและเกียร์ที่6เนี่ยเป็นเกียร์แบบ Overdrive นั่นเองครับโอ้โหเห็นไหมฮะชุดเกียร์นะครับใหญ่มากๆเลยเห็นไหมใหญ่จริงๆนะครับผมสำหรับชุดเกียร์รุ่นนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผม ลืมไปนะครับอันนี้ก็คือตัวชุดเบรกมือนั่นเองครับผมก็คือเบรกตรงนี้ก็คือเบรกอยู่ที่หลังเกียร์เลยนะครับผมตรงนี้ก็หยุดรถได้อย่างสบายใจแน่นอนนะครับผมสำหรับตัวชุดเบรกมือนะ ต่อไปนะครับผมด้านหลังนะฮะ ก็จะเป็นตัวยางมาให้เหมือนกันนะครับผมสเปคยางเหมือนกับด้านหน้าเลยก็คือตัว Bridgestone นั่นเองครับผมขนาด 8.25 ขอบ 16 ครับและ ลูกค้านะฮะต้องบอกกันเลยว่าชอบนะครับรุ่นนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือชุดเพลาท้ายที่มีขนาดใหญ่มากๆเลยนะฮะใหญ่ขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันดูนะฮะสำหรับชุดเพลาท้ายของเรานะฮะเห็นไหม โอ้โหบิ๊กบึ้มนะฮะนี่เขาเรียกว่าบิ๊กบึ้มเลยนะฮะชุดเพลาท้ายใหญ่ มากๆเลยนะครับผม ไม่ใช่แค่ใหญ่เป็นแค่เสื้อเพลานะครับผมแต่สิ่งที่ใหญ่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือ เพลาข้างเพลาข้างก็ใหญ่นะครับผมชุดเพลาข้างข้างในนะใหญ่มากๆเลยนะครับผมตรงนี้สบายแล้วก็มั่นใจได้แน่นอนครับ และ นี่ ก็คือชุดนะฮะ เขาเรียกว่าตัวชุดหูแหนบต่างๆนะครับผมซึ่งชุดหูแหนบของเราตรงนี้นะครับก็จะมีตัวอัจจระบีมาให้ซึ่งนะฮะทำให้ลดต้นทุนและค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยนนะครับผมชุดเขาเรียกว่ายางหูแหนบได้เป็นอย่างดีนะครับก็คือเรามีการหล่อเลี้ยงจระบีตลอดเวลานะครับผมทำให้ลดแขวงเสียงดังด้วยนะครับผมแล้วก็ไม่ต้องที่จะเปลี่ยนนะครับผมบูทหูแหนบเนี่ย เปลี่ยนบ่อยนะนานๆเปลี่ยนครั้งเองนะครับผม ต่อไปนะครับผมเราก็ยังมีชุดยางอะไหล่มาให้นะครับผมติดให้อีกหนึ่งเส้นเลยนั่นเท่ากับว่าตัวชุดยางนะครับผมที่ได้มาเนี่ยก็คือได้7เส้นรวมยางอะไหล่ครับและชุดไฟท้ายครับผม นี่ก็คือชุดไฟท้ายนะครับผมเป็นไฟท้ายทั้งไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาและไฟเบรกนะครับผมรวมถึงไฟถอยติดตั้งมาให้เลยนะครับผมก็คือเราไม่ต้องมีการดัดแปลงหรือว่าเสริมเติมแต่งอะไรละชุดปกติก็เป็นไฟท้ายแบบหลอดไส้ธรรมดานะครับบางคนต้องการแบบสวยๆก็ติดตั้งเป็นแบบ LED ก็แล้วแต่ลูกค้านั่นเองครับผมเรานะครับผมให้คำแนะนำได้ใส่ได้นะครับผมอะไรไม่ดีก็บอกกันนะครับเพราะว่ารถแต่ละคันที่ออกจากบริษัท Tara Isuzu นะครับผมต้องมั่นใจได้ว่าใช้งานได้จริงนะครับผมลงทุนเท่าไหร่นะครับผมต้องได้ผลกำไรและก็ได้ประสิทธิภาพเต็มนะครับผมจำนวนที่เราจ่ายไปแน่นอนครับ ซึ่ง เรายังมีนะครับผมตัวสายยางกระดูกงูต่างๆนะครับผมออกมาแล้วก็ออกแบบมาให้อย่างยาวๆเลยนะครับนั่นเท่ากับว่าเราไม่ต้องมีการตัดต่อสายไฟนะเมื่อตัดต่อสายไฟบางทีอาจจะเกิดการช็อตอะไรได้นะครับแต่ตรงนี้ก็มีสายไฟยาวๆมาให้เลยนะครับ ด้านหลังก็มีขอเกี่ยวมาให้อีกหนึ่งอันนะครับผมตรงนี้นะครับผมก็ เกี่ยวลากรถคนอื่นนะครับหรือว่าใช้งานอะไรก็แล้วแต่ลูกค้านั่นเองครับผมไปเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับผมว่าได้อะไรเพิ่มเติมมานะฮะสำหรับนะครับผมถังน้ำมันแน่ถังน้ำมันที่อยู่ด้านหน้านะครับผมท่านผู้ชมตรงนี้ก็เป็นถังน้ำมันขนาด100 ลิตรครับ ซึ่ง บางคนสอบถามว่า100 ลิตรเนี่ยพอไหมในการใช้งานนะครับผมต้องบอกว่าเลยว่าเพียงพอต่อการใช้งานนะครับผมเพราะ1 อีซูซุนะครับผมประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นที่1อยู่แล้วนะครับผมและนะครับผมเมื่อนะครับลูกค้าเติมน้ำมันอ่ะ100 ลิตรอ่ะสิ่งที่ได้มาก็คือน้ำหนักตัวรถนะครับผมจะไม่มากเกินไปเพราะว่าทุกวันนี้นะครับผมลูกค้าส่วนมากนะครับผมในการวิ่ง นะครับผมเที่ยวหรือว่าวิ่งรับจ้างต่างๆนะครับผมเน้นนะครับผมน้ำหนักถึงของสินค้าให้ใส่ได้มากที่สุดนั่นเท่ากับว่าใส่น้ำมัน100 ลิตรเนี่ยนะครับผมสามารถที่จะนะครับใส่ของได้มากกว่านั่นเองนะครับผมเมื่อมากกว่าแล้วสิ่งที่เราได้มาก็คือผลกำไรเนี่ยมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผมอันนี้ก็100 ลิตรสบายใจนะครับผมใส่ได้แล้วก็ใช้งานได้ดีครับหรือใครต้องการที่จะเปลี่ยนเป็นน้ำมัน200 ลิตรนะครับผมก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับผมก็คุยกันก่อนได้นะครับอันนี้ก็สบายๆนะครับเราก็แลกเปลี่ยนนะครับผมความคิดนะครับผมแนวคิดหรือว่าแลกเปลี่ยนเขาเรียกว่าประสบการณ์ในการใช้งานหรือว่าการแนะนำตัวรถนะครับให้กับลูกค้าทุกท่านอยู่แล้วครับอันนี้ก็สบายใจได้เองครับมาต่อกันนะครับ ด้านหลังก็จะมีชุดฟิวส์ต่างๆนะครับผมแล้วก็ถังนะน้ำยากระสนิมน้ำแล้วก็น้ำมันพวงมาลัย power มาให้หมดครับและนะฮะผมต้องบอกเลยว่าด้านหลังของทางอีซูซุมีนะครับ เคล็ดลับที่ทำให้ลูกค้าชอบมากๆนะครับในการขับขี่เพราะว่านะครับผมตัวรถ Isuzu เนี่ยนะครับได้ขึ้นชื่อว่าตัวหัวเก๋งเนี่ยนะครับผมมีการซับแรงได้เป็นอย่างดีเดี๋ยวเราไปดูเขาความลับกันนะครับว่าอะไรคือความลับตรงนั้นนะครับ นั่นก็คือนี่ครับผมตัวชุดลูกยางนะครับรองรับหัวเก๋งนั่นเองครับผมซึ่งนะครับบอกไว้เลยว่าของทาง Isuzu มีลูกยางนะครับบีบูทเนี่ยเห็นไหมฮะบูทนะครับซิลิโคนน่ะรองรับหัวเก๋งนะครับทำให้สามารถที่จะรองรับหัวเก๋งหรือว่ารองรับการกระแทกได้เป็นอย่างดีนั่นเองครับผมมีทั้งด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานี่นะครับไม่ใช่มีเพียงแค่ ด้านเดียวนะมีทั้งด้านซ้ายและด้านขวานะครับผมทำให้คนขับเนี่ยขับได้อย่างสบายใจนะครับผมขับแล้วไม่ปวดเอวนะครับแฟนไม่ด่านะอ่ะโอเคนะครับผม เป็นไงยังบ้างนะครับผมสำหรับหัวเก๋งแซสซีของทาง Isuzu นะครับผมที่ได้ออกมานะครับออกจากโรงงานผลิตนั่นก็คือจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผมอยู่เกตเวย์นั่นเองครับผมมาถึงบริษัทธารานะครับผมร้อนๆเลยนะครับตรงนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับผมแต่เมื่อใครต้องการนะครับผมนี่สบายใจได้นะครับผมตัวรถ FR นะครับ210 ช่วงนี้นะครับบอกไว้เลยบางรุ่นขายดีมากๆนะครับผมก็สั่งจองไว้ก่อนนะครับผมใครต้องการนะครับตัวรถสามารถสั่งจองได้เลยนะครับผมที่ผมนะครับผมก๊อฟธาราอีซูเบอร์โทร 087-563-1269 นั่นเองครับผมคิดถึงรถบรรทุกนะครับผมหรือว่าจะปรึกษาเกี่ยวกับการใช้งานหรือว่า รถนะครับผมเอาไปต่ออะไรไปวิ่งอะไรก็สามารถที่จะโทรคุยกันได้นะครับผมตามเบอร์โทรนะครับผมตาม ID Line แล้วก็ตาม Facebook ของผมก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก๊อฟธาราอีสุก็ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเราพาไปดูนะครับผมตัวรถรุ่นไหนหรือสเปคยังไงเดี๋ยวจะมาอัปเดตกันอีกทีหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ